นี่คือสองหมู่บ้านที่กัมพูชาสร้างขึ้นในแผ่นดินไทยของเราโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือสร้างแบบผิดกฎหมายไทยนั่นเอง โดยมีสองหมู่บ้านได้แก่หมู่บ้านโชคชัยและหมู่บ้านพอกระจันที่ชาวเขมรยึดครอง เมื่อขอดีๆแล้วเขมรไม่ยอมออกจากพื้นที่ ขอแล้วขออีกขอแล้วขออีกเขมรก็ไม่ยอม จึงเป็นเหตุให้ทหารไทยใช้มาตรการอย่างที่เห็นล่าสุดทหารไทยได้ทำการรื้อถอนสองหมู่บ้านแห่งนี้ทั้งหมดเรียกได้ว่าทำการรื้อถอนทั้งกลางวันทั้งกลางคืนกันเลยทีเดียว เมื่อเคลียร์พื้นที่เสร็จก็จะสร้างหมู่บ้านขึ้นมาใหม่ จัดสรรพื้นที่ให้แก่คนไทย พร้อมตั้งชื่อหมู่บ้านขึ้นมาใหม่อีกด้วย แถมยังจะสร้างกำแพงสองหมู่บ้านแห่งนี้เป็นรั้วชายแดนอีกด้วย เมื่อกองทัพไทยลั่นวาจาออกมาแล้วว่า ยึดตรงไหนก็อยู่จุดนั้นไม่ยอมถอยอย่างเด็ดขาด หากกัมพูชาไม่ยินยอม ทางกองทัพก็พร้อมเดินหน้ายึดพื้นที่เพิ่มขึ้นอีกแม่ต้องให้มันได้แบบนี้สิกองทัพไทยของเรากับทหารไทยที่สูญเสียไปใจพูดดีๆกันได้อย่างไรก็งานนี้แหละ